มีโยมถวาย บาตรหลวงตานะครับ สาธุด้วยนะครับ
โอ้มาได้5 นาทีเจ้าพอดีเลย
หลวงตา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
มารอหลวงตาแต่กี่โมงครับ
อ๋อประมาณสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งครับ
อ๋อสักครู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับสาธุครับ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนะครับ ของที่ญาติโยมถวายก็เยอะนะครับเจ้าที่ก็ช่วยกัน ใส่รถนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ <laughs> พ่อแม่พี่น้องชาวเจียงไฮ้นะครับ ผู้คนนะครับ ทุกๆอำเภอนะครับก็ ถือว่าเป็นมงคลที่ดีนะครับที่มีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ท่านได้จาริกธุดงค์มาจาก ภาคอีสานนะครับ ก็ได้มาโปรด จาริกธุดงค์ที่จังหวัดเชียงรายของเรานะครับก็ขออนุโมทนา พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้คนด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ แล้วก็หลวงตาก็ อันนี้ครับ คนท้องนะครับหลวงตาก็มอบ นมแล้วก็น้ำผึ้งนะครับน้ำครับมอบให้ คนท้องนะครับ ก็นมนะครับ มอบให้คนท้องนะครับ มีน้ำผึ้งด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศก็ ร้อนหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ร้อนยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็สาธุด้วยนะครับ หลวงตาเมตตาสูงมากเลยครับก็มีมะพร้าวมอบให้คนท้องอีกนะครับ สาธุด้วยนะครับ
น้องมัน ไม่ตายแม่เนี่ย
ดูนะครับ มีเจ้าหน้าที่ครับข้างนอก สาธุครับ
ส่งละ
ครับ
เขตแม่สายละ
ครับหมวด
เดี๋ยวเพิ่นว่าทำเขตข้ามเขตเพิ่นนี่นะ
ครับ ขออนุญาตครับหมวดนี่อยู่ถ้าอย่ารุ่นเดียวของหมวดกำพลหรือเปล่าครับกำพล
ก็จ้าครับ ไหนอยู่ไหนนี่
สายผมครับกำพล
เอ๊ะมันนักนี่มัน
เปิดกันละร้อยโทกันแล้ว
นะไอ้รุ่นเดียวกัน
ให้รุ่นเดียวครับผมรุ่นในรุ่นเดียวกับหมวดกำพลนะครับกำพลสายผมครับ
เออ
ครับขอบคุณครับสาธุครับ
เดี๋ยวก็ยัง
ยาค่ะยา มีคนมาเก็บค่ะ ของนี่เป็นได้ไปตั้งไหนเราเนี่ย
เดี๋ยวจะมีรถมาเก็บครับเอาวางไว้ด้านหน้านะครับ ครับเอาวางไว้ด้านหน้าเลยครับ เก็บผ้าครับเอาของวางไว้ด้านหน้าครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเก็บครับ สาธุด้วยครับ ครับแล้วเก็บผ้าครับเอาของเอาครับเอาน้ำไว้ด้านหน้าแล้วเก็บผ้าได้เลยครับ เอาน้ำวางไว้ด้านหน้าครับแล้วเก็บผ้าเลยครับ ครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับมาขนครับ เก็บผ้าเลยครับเราเอาน้ำไว้ด้านหน้าครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับครับ สาธุครับ เก็บผ้าเลยครับแล้วเอาน้ำไว้ด้านหน้าเดี๋ยวมีเจ้าที่มารับครับ
วันนี้น่าจะถึงวัดถ้ำแล้วครับ
ครับ ครับ
เจ้าเดียวเลยนะ
ครับครับสาธุครับ
ห้องก็มาเนาะ
ต้อง
เอาน้ำมาไว้ด้านหน้าเลยครับแล้วเก็บผ้าได้เลยครับ สาธุครับ
น้ำไว้ด้านหน้าเก็บผ้าไปเลย
ครับ เอาน้ำไว้ด้านหน้าเดี๋ยวมีเจ้าที่มาเดี๋ยวมีเจ้าที่มาขนครับเก็บผ้าได้เลยครับ
อ้วนได้เจ้า
คนเยอะมากๆครับวันนี้ครับ ญาติโยมที่ ทราบข่าวก็มารอการนมัสการหลวงตาเยอะมากๆเลยครับ เก็บผ้าเลยครับแล้วก็เอาน้ำวางไว้ด้านหน้าครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บครับเก็บน้ำครับ ก็ คนท้อง หลวงตาเมตตานะครับคนท้อง
สิ่งของต่างๆนะครับให้วางไว้นะครับแล้วเก็บผ้านะครับเดี๋ยวจะมีลูกศิษย์นะครับขับรถมารับนะครับเพื่อนำไปบริจาคนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ
หลวงตาเมตตานะครับเมตตาคนท้องนะครับ สาธุเลยครับ